เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสมัคร
อืม
Auto Pay กันนะคะว่ามีช่องทางไหนบ้างจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ Auto Pay เนี่ยเราเปิด เกือบทั้งหมดแล้วแหละหมดทั้งหมดแล้วอะเนอะก็จะมีทั้ง
อืม
iPOS Plus iCare แล้วก็ AIA Plus นะคะแต่ว่าถ้าในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยสมัครผ่าน AIA Plus ลูกค้าจะได้รับแค่โบนัส ช่องทางเดียวพี่ตัวแทนจะไม่ได้รับเพราะว่า AIA Plus เป็นช่องทางของลูกค้าเราก็สามารถที่จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยไปสมัคร AIA Plus ได้ก็คือเหมือนกับแบบเราก็แนะนำให้ลูกค้าเนอะแล้วก็ลูกค้าได้รับ โบนัส Shopee ของลูกค้าช่องทางเดียวแต่ว่าตัวแทนไม่ได้รับนะคะแต่ถ้าสมมติว่าพี่ตัวแทนเนี่ยอยากจะได้รับโบนัสเหมือนกันทั้งลูกค้าและตัวแทนได้รับก็คือจะต้องสมัครผ่าน iPOS Plus และ iCare เท่านั้น นะคะเราจะ
ค่ะ อันนี้เป็นช่องทางบัตรเครดิตนะแต่ถ้าเป็นช่องทางธนาคารเนี่ยทุกช่องทางได้รับโบนัสทั้ง
ย้ำ ใช่ใช่ ทั้งสองเลยแต่ว่า
สองยกเว้นแบบฟอร์ม
ใช่ทั้งสองช่องทางนะทั้งบัตรเครดิตแล้วก็
ยกเว้นแบบฟอร์ม บัญชีธนาคาร
บัญชีธนาคารจะไม่เข้าร่วมก็คือจะ อะไรนะแบบฟอร์มธนาคารนะคะเป็นแบบฟอร์มกระดาษแบบฟอร์มกระดาษเนี่ยถ้าสมมติสแกนเข้ามาลูกค้าสมัครเข้ามาสมัครได้แต่ว่าจะไม่ได้รับโบนัส Auto Pay นะคะ
ค่ะ
โอเค เรามาดูหน้าจอวิธีการทำของบน iPOS Plus กันก่อนนะคะบน iPOS Plus เนี่ยจะอยู่ที่เมนูการชำระเงินนะคะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอติ๊กข้อ 3 จะขึ้นกฎเกณฑ์การสมัครหักบัตรเครดิตให้เลยนะคะกฎเกณฑ์การสมัครหักบัตรเครดิตนะคะก็คือเจ้าของบัตรเครดิตเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของกรมธรรม์หรือบุคคลในครอบครัวบุคคลในครอบครัวนะคะตอนนี้เนี่ยการสมัคร Auto Pay โบนัสนะคะจะรวมไปถึงบิดามารดาสามีภรรยาบุตรพี่น้องปู่ตาย่ายายลุงอาป้าน้าและหลานเท่านั้น
ค่ะเยอะมาก
เยอะมากนะจริงๆแล้วตอนนี้คือยกทั้งตระกูลมาแล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าเราย้ำว่าเป็นพี่น้องญาติพี่น้องในสายเลือด
สายเลือด
เป็นในสายเลือดนะคะ ที่เราจะเจอ ที่ผ่านมาเนาะสมัครเข้ามาแล้วพอเราตรวจสอบความสัมพันธ์
ค่ะ
ก็พบว่าอาจจะเป็น
นับถือกัน
เป็นแบบลูกพี่ลูกน้องคานตามกันมาแบบนี้ไม่ได้หรือลักษณะเป็นหลานของสามี เป็นของฝ่ายของคู่สมรสอันนี้เราก็ไม่ถือว่าอยู่ในวงญาติของเราเอาเป็นฝั่ง
ไม่ได้ สายเลือดเรา
สายเลือดของเราเลยเนาะพี่น้องตามสายเลือดของเรานะคะ
ค่ะสะใภ้
สะใภ้ก็ไม่ได
ลูกเข้ย
ไม่ได้เลยค่ะ <laughs> ป้าข้างบ้าน
<laughs> ว่าคำว่าไม่ได้นะคะ
ป้าข้างบ้านก็ไม่ได้นะคะนับถือยังไงก็ไม่ได้ขอ
<laughs> ไม่ได้
ความสัมพันธ์ตามจริงและย้ำอีกนิดนึงเรื่องความสัมพันธ์ของการสมัครออโต้เปย์กับการชำระเงินยังไม่เหมือนกันนะคะอนาคตอาจจะมีการปรับให้มันเหมือนกันจะได้ไม่งงแต่ณวันนี้ยังไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นสำหรับการสมัครออโต้เปย์เนี่ยเราขยายความสัมพันธ์ให้ตามนี้เลยตามเงื่อนไขนี้เลยแต่ถ้าเป็นเรื่องของการชำระเงินนะคะปัจจุบันเนี่ยเงื่อนไขก็คือได้เฉพาะพ่อแม่ลูกสามีภรรยาหรือนามสกุลเดียวกัน
ค่ะ ตามนี้เลย ใช่ ใช่
นะคะแค่นี้เท่านั้นนะไม่เหมือนกันนะคะณวันนี้เดี๋ยวเอาไปตีกันยุ่ง
ใช่
ค่ะ
ก็ Auto Pay ตามเงื่อนไขนี้นะคะกดยอมรับค่ะ พอกดยอมรับเสร็จปุ๊บค่ะก็กรอกรายละเอียด กรอกรายละเอียดเสร็จปุ๊บนะคะเขาจะให้แถลงความสัมพันธ์ก็สามารถเลือก
ค่ะ
dropdown ได้เลยนะคะแถลงความเป็นจริงนะคะแล้วก็ ย้ำอีกทีนะคะว่าจะต้องเป็นบุคคลในสายเลือดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ iPOS Plus นะคะสามารถเลือกวันตัดบัตรเครดิตได้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถเลือกวันตัดบัตรเครดิตได้ทั้งหมดนะคะทั้ง iPOS Plus แล้วก็ iCare นะคะแต่ว่า
ค่ะ
iPOS Plus เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอาเราบอกกฎเกณฑ์ก่อนการเลือกวันตัดบัตรเครดิตนะคะก็คือจะต้องเลือก20วันนับจากวันครบกำหนดชำระแต่บน iPOS Plus เนี่ยเราไม่รู้ว่าวันครบกำหนดชำระวันที่เท่าไหร่เพราะว่าเรา submit แอปไปเนาะ
อืม บางทีวันดิวอาจจะเปลี่ยน
อาจจะต้อง เปลี่ยน ก็ให้นับคร่าวๆก็คือเป็นวัน submit แอป
ไปก่อน
ไปก่อนแล้วก็นับเลื่อนไปอีก20วัน
แต่ถ้าสมมุติกรมธรรม์มันอนุมัติแล้ววันดิวมันเป็นอย่างมันไม่ตรงใจแล้ววันตัดก็ไม่ตรงใจอันเนี้ยอาจจะสามารถสมัครเข้ามาซ้ำ
เลื่อนไปนิดนึ ง ใช่
ใน iCare ก็ได้เพื่อจะเลือกวันใหม่
ใช่ค่ะ
การสมัครซ้ำเข้ามาก็เป็นการเลือกวันใหม่ได้เลยนะคะ
เลือกวันใหม่ได้เลยใช่ค่ะ โอเคก็สามารถเลือกวันตัดบัตรเครดิตได้นะคะ แล้วก็ณตอนนี้ ลูกค้านะคะไม่ต้องเอาบัตรเครดิตแล้วก็พี่ตัวแทนเนี่ยถ่ายรูปเข้ามาแล้วนะทุกช่องทางในการสมัคร AutoPay จะไม่มีการถ่ายหน้าบัตรเครดิตแล้วนะคะก็สามารถเลื่อนถัดไปได้เลยนะคะไม่ต้องถ่ายหน้าบัตรเข้ามานะคะ โอเค อันนี้ก็คือ iPOS Plus จบแล้วเดี๋ยวเรามาดู
ค่ะ
iCare นะคะ iCare เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไปคลิกที่เปลี่ยนแปลง ข้อมูล เลือกไปที่เปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะแล้วก็เลือกไปที่ขอหักบัญชี AutoPay ขอหักบัญชีบัตรเครดิตอัตโนมัติต่อเนื่องอย่าไปเลือกว่าอะไรนะส่งแบบฟอร์มเปลี่ยนแปลงทั่วไปหรือว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ลูกค้าเขาเรียกอะไรเซ็น
เปลี่ยนแปลง
กระดาษเข้ามาแล้วถ่ายรูปอันนั้นไม่ถูกต้องนะ
อ่า
ให้เลือกหัวข้อไปที่ขอหักบัญชีบัตรเครดิตอัตโนมัติต่อเนื่องนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกดเลือกค่ะ กดเลือกเสร็จปุ๊บก็ให้เพิ่มรายการที่ต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็เลือกไปที่ขอสมัครหักบัตรเครดิตอัตโนมัติต่อเนื่องค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีกฎเกณฑ์ pop up ขึ้นมาอีกนะคะก็เหมือนเดิมค่ะกฎเกณฑ์เหมือนเดิมนะคะกดยอมรับเงื่อนไข แล้วก็ถ้าในกรณีที่เจ้าของบัตรเครดิตนะคะแล้วก็เจ้าของกรมธรรม์เนี่ยเป็นบุคคลคนเดียวกันให้ติ๊กบล็อกได้เลยนะคะว่าเป็นเหมือนชื่อผู้ถือกรมธรรม์ถ้าเป็นบุคคลคนเดียวกันสามารถที่จะส่งแบบ iSign iCare ไปให้ลูกค้า เซ็นเอกสารได้
ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่า เจ้าของบัตรกับเจ้าของกรมธรรม์คนละคนกันนะคะสมัครได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะต้องอยู่ต่อหน้าลูกค้า
อืม
และให้ลูกค้าเนี่ยเซ็น iPad กับเจ้าของบัตรเซ็นแบบฟอร์ม
อืม ไม่สามารถทำเป็น
นะคะ
iSign ได้นะคะ
ใช่ไม่สามารถส่งได้นะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันนะคะสามารถติ๊กเหมือนชื่อผู้ถือกรมธรรม์ได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกรอกอะไรเลยนะ
ค่ะ อืม
กรอกแค่เลขที่บัตรเครดิตนะคะ
ค่ะ
นี่แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกวันตัดบัตรเครดิตลูกค้าได้นะจริงๆแล้วเนี่ยพอเลือกวันตัดบัตรเครดิตนะคะใน
ค่ะ
iCare เนี่ยเขาจะคำนวณมาให้เลย20 วันนับจากวัน due มีวันไหนบ้างนะคะ drop down เลือกได้เลยนะตามสไลด์นี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เพิ่มกรมธรรม์นะคะได้ทั้งหมด10กรมธรรม์แต่ว่าจะต้องเป็นกรมธรรม์ของเราเท่านั้น
ของเราหรือของ
นะคะ ของลูก
ลูกที่เราเป็นผู้ชำระเบี้ย
ใช่ค่ะ
สามารถสมัครได้
ก็สามารถสมัครได้เลยแล้วก็เลือกวันตัดบัตรเนี่ยเขาก็คำนวณมาให้20 วันเหมือนกันนะคะ โอเคก็ถ้าเป็นเหมือนผู้เอาประกันนะคะเป็นบุคคลคนเดียวกันเราสามารถที่จะเลือกส่งได้ทั้ง2แบบ
ค่ะ
ถ้าอยู่ต่อหน้าก็ส่งแบบปกติได้เลยก็ให้ลูกค้าเซ็นหรือว่าส่งแบบ OTP ก็ได้นะคะหรือว่าส่งแบบ iSign iCare เดี๋ยวเรามา แนะนำ iSign iCare กันเพราะว่าเป็นช่องทางที่เพิ่งเปิดใหม่ เพราะว่าพี่ตัวแทนเนี่ยร้องเรียนกันมามากว่าอยากจะให้ส่งแบบคือฉันไม่ต้องไปเจอลูกค้าเนอะ
ใช่คือโบนัสก็อยากได้แต่ขับรถไปเชียงใหม่
ใช่ ขับรถไปหาลูกค้าอย่างเงี้ย
คือลูกค้าอยู่ไกลมากไปไม่ไหวเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้ามีบัตรเป็นของตัวเองเราสมัครผ่าน
ใช่
iCare iSign ได้เลยค่ะ
ได้เลย เราก็ส่งแบบ iSign iCare ไปเลยค่ะ ส่งลิงก์ไปเสร็จปุ๊บอันดับแรกนะคะเราจะต้อง Verify ก่อนว่าลูกค้าเนี่ยใช้บัตรใช้เบอร์โทรศัพท์เป็นปัจจุบันหรือเปล่า
อือหือ
ถ้าเบอร์โทรศัพท์ที่จะส่งลิงก์ไปเนี่ยไม่เป็นปัจจุบันรบกวนให้อัปเดตข้อมูลก่อนนะคะ
จะบอกว่าเดี๋ยวขั้นตอนหลังจากนี้ทั้งหมดที่กิ๊กอธิบายค่ะมันเป็นขั้นตอนการส่ง iCare iSign จริงๆทุก task งานเลยฟังวันนี้ได้ประโยชน์เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยส่งเรื่องอื่นๆที่ส่ง iSign ได้ของ
ใช่
iCare เนาะขั้นตอนจะเป็นประมาณนี้นะคะทั้งตัวแทนและลูกค้าดูไปด้วยกันเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ พออัปเดตข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องแล้วก็กดส่งแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บมันจะมี pop-up ขึ้นมาให้ว่าลิงก์นี้นะส่งไปให้ลูกค้าแล้วสามารถแจ้งลูกค้าได้เลยว่าลิงก์นี้นะส่งไปแล้วนะคะลูกค้าจะได้รับลิงก์แบบไหน ลูกค้าจะได้รับลิงก์แบบนี้นะคะก็คือจะอยู่บน SMS ที่ลูกค้าให้มานะคะกับถ้าสมมติว่ามีอีเมลด้วยลิงก์เนี่ยจะอยู่ที่อีเมลด้วยนะคะแล้วก็ลิงก์นี้เนี่ยจะอยู่24 ชั่วโมงภายใน 24 ชั่วโมงนะคะลูกค้าจะต้องทำรายการภายใน 24 ชั่วโมงพอคลิกลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันดับแรกคือลูกค้าจะต้อง Verify ตัวตนก่อนนะคะโดยการใส่วันเดือนปีเกิดแล้วก็เลขที่บัตรประชาชนด้านหลัง4ตัวท้าย
อือฮึ
นะคะก็คือ Verify ตัวตนเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีรายละเอียดว่าเป็นใบคำขออะไรที่ส่งไปนะคะก็ให้ลูกค้าติ๊กบล็อกว่ายืนยันนะคะแล้วก็กดยืนยันไปเลย กดยืนยันเสร็จปุ๊บค่ะจะมีเอกสารขึ้นมาให้ลูกค้านะคะกดแว่นขยายพอกดแว่นขยายเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีเอกสารขึ้นมาให้นะคะว่าเราส่งเอกสารอะไรไปให้ลูกค้าอันดับแรกให้ลูกค้าตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะว่าเราคีย์ถูกต้องหรือเปล่านะคะ
อือฮึ
ก็ถ้าสมมติว่าคีย์ถูกต้องแล้วเนี่ยก็ให้ลูกค้ากดยืนยันค่ะ พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บลูกค้าเนี่ยจะต้อง eKYC จริงๆแล้วเนี่ยที่เราบอกว่าไม่ต้องถ่ายบัตรอะไรเนี่ยก็คือบัตรเครดิตเนี่ยไม่ต้องให้ลูกค้าถ่ายมานะลูกค้าแค่
อืม
Verify eKYC ก่อนโดยการถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็ เซลฟี่พร้อมบัตรประชาชนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เซ็นชื่อนะคะ
เซลฟี่
เซ็นชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บตอนนี้เนี่ย OTP ส่งไปที่ลูกค้าแล้วลูกค้าจะต้อง verify OTP นะคะใส่ OTP เสร็จปุ๊บอันนี้เนี่ยขั้นตอนของลูกค้าเนี่ยคือจบแล้วนะ
อืม
ง่ายมากนะจริงๆแล้วมันเหมือนแบบดูหลายขั้นตอนนะจริงๆแล้วมันแป๊บเดียวใช้เวลาแค่ไม่ถึง5นาทีนะคะในการ เซ็นเอกสาร
ตรวจสอบค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูบน iPad เรา กลับมาที่ iCare ค่ะเอกสารเนี่ยจะอยู่ทางด้านบนนะคะก็คือ ดูเอกสารเพิ่มเติม iCare นะคะเราคลิกเอกสารเพื่อดูว่าลูกค้าเนี่ยเซ็นฟอร์มถูกต้องหรือเปล่านะคะเราก็พอคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้โหลดแล้วก็สามารถส่งแบบฟอร์มได้เลยค่ะ แล้วก็พี่ตัวแทนก็ใส่รหัสตัวแทนอันนี้เนี่ยคือทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ส่งฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะก็ไม่ต้องขับรถไปไม่ต้องเดินทางไปเนาะ
ไปหาลูกค้าใช่
ถ้าลูกค้าเราคนไหนมีบัตรเครดิตเราเสนอ iCare iSign ได้เลยนะคะ
ใช่
ส่งเมื่อกี้1กรมธรรม์500 บาทถ้าเบี้ยเกิน 20,000 เมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดของโครงการเนาะ
อ๋อใช่เดี๋ยวเรามีสไลด์รายละเอียดไหม
จำไม่ได้
<laughs>
<laughs> น่าจะอยู่ท้ายๆหรือเปล่าเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวมาดู
ต่อไปแต่ว่าอันต่อไปจะเป็นการสมัครผ่าน AIA Plus
plus นะคะ
AIA Plus
ก็ สไลด์ถัดไปเลยค่ะก็ย้ำอีกทีเนาะว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยสมัครผ่าน AIA Plus เนี่ยลูกค้าจะได้โบนัสแค่คนเดียวนะคะพี่ตัวแทนไม่ได้เราสามารถแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยทำได้นะคะก็คือไปที่
อืม
AIA Plus นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะเลือกไปที่สมัครหักบัตรเครดิตอัตโนมัตินะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีให้อ่านกฎเกณฑ์ข้อกำหนดเงื่อนไขนะคะแล้วก็กดถัดไป กดถัดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เลือกว่าจะสมัครทุกกรมธรรม์ไหมหรือว่าจะระบุแค่บางกรมธรรม์
ค่ะ อือฮึ
นะคะเราก็สามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเลือกได้เลยนะคะถ้าลูกค้าเลือกทุกกรมธรรม์ก็ติ๊กทุกกรมธรรม์จะติ๊กพรึบมาให้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วกดถัดไปค่ะ ก็ให้ลูกค้านะคะลูกค้าแค่กรอก ชื่อเจ้าของบัตรเครดิตนะคะแล้วก็เลขที่บัตรเครดิตนะคะแล้วก็วันหมดอายุของบัตรแล้วก็แถลงความสัมพันธ์
ค่ะเหมือนกันแต่ว่าจุดต่างจาก2แอปแรกเนาะก็คือ
นะคะ
AIA Plus ตอนนี้ยังไม่มีที่ให้เลือกวัน ยังไม่คือต้องรอเดี๋ยวให้เขาพัฒนาแอปพลิเคชันให้เลือกวันได้นะคะณวันนี้ยังเลือกวันไม่ได้แต่ทุกการสมัครอะค่ะเราจะเลือกวันตัดให้เป็น
ค่ะ
นับ
20 วัน
20 วันนับจากวันครบกำหนดชำระให้โดยอัตโนมัตินะคะ
ใช่
เคสเราเนี่ยแต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนแปลงวันให้เป็นวันตรงใจอาจจะต้องให้พี่ตัวแทนบริการผ่านให้สมัครผ่าน
พี่ตัวแทน ใช่
iCare นะคะเพราะ iCare เลือกได้ค่ะ
ค่ะ
หรือจริงๆอีกหน่อยเราจะมีช่องทางอื่นเปิดเพิ่ม ต้องบอกว่าอีกไม่นานนะ เดี๋ยวจะมีช่องทางอื่นเปิดเพิ่มสะดวกกว่านี้
ค่ะ
เดี๋ยวไว้ช่องทางใหม่ขึ้นเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาสอนใน session แบบนี้เหมือนกัน
สอนกัน ใช่ค่ะ ก็ถ้าลูกค้ากรอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ากดยืนยัน แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดนะคะ ลูกค้าใส่ OTP อันนี้เนี่ยคือสมัครสำเร็จแล้วนะ
อืม
ก็แค่ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ
ค่ะ